สวัสดีครับ เอ พี นี้เราจะมาเล่นอ้วนชมพูครับ ตานี้ไม่มีขี้ไม่มีวูนไม่มีพิษด้วยครับ แข่งโป๊กแน่นอนครับ อ้วนชมพูเราเอาลงยากจัดเลยครับ พวกแบบว่าสาย สายทำให้ damage แรงจ๋าๆคือไม่มีครับ ตอนนี้ตอนนี้นะที่จะเอาเราลงได้น่าจะมีแค่ฟอสโนวาครับ โอ้โห มี God of Death Pack มาครับ ขอเช็คหน่อยว่ามีใครมา อุ้ยแล้ว ตาคนนี้เขาหยิบมาเลย มาสิ ก็มาดวลกันครับว่าใครจะอยู่ใครจะไป ตานี้ผมว่า แต่ว่า ตาที่ผมว่าผมไหวครับ ที่น่ากลัวจริงๆก็น่าจะมีแค่ฉลามครับ สายฟอสโนวาอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นพวกสายเลด สายเลดที่มี ที่เล่นเป็นเลดน้ำแข็งอะไรเงี้ย ก็ไปครับ เพิ่ม เอช พี ไปครับ สายหลบไม่ได้เล่นครับ เอ๊ะ หรือว่าควรเล่น เป็น healing ครับ healing ครับ หลบ heal ครับ เป็นอ้วนสายหลบ หลบมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ แล้วก็เป็นสไปค์ครับ สไปโล่ครับ สไปค์สถานะ โอ้ แล้วก็ พลาดสไปค์น้ำแข็งไปครับ มาเจอ Hidden Blade ที่ไม่ได้ซื้อ skill อะไรมาครับ ก็อย่างที่บอกว่าเราอาจจะแพ้พวก ฟอสโนวาครับ ก็ผมก็หวัง หวังว่าผมจะหลบฟอสโนวาได้บ้างครับ ประมาณนั้น ก็เป็นตานี้ก็เป็น อ๋อ แล้วก็เพิ่งสังเกตครับ ก็คือตานี้ไม่มีพิษ ไม่มี ulti ฉะนั้นสายหลบค่อนข้างตึงครับ ไอเราก็เลยเป็นอ้วนชมพูสายหลบ อืม แล้วก็เต่าเขาก็เล่นหลบเหมือนกันครับ แต่เรามีสไปฮิลครับ แล้วก็ เอช พี Agility ครับ อ่า ตาน้ำแข็งมาแล้วครับ เอ้า ไว้ก่อนเหรอ เป็นฮิลครับ แล้วก็เป็นโล่ครับ สไปโล่ สายดาบ แปะไว้หนึ่งครับ เช็คดูมีคนเล่นสาย Attack หรือไม่ครับ ไม่มีงั้นไว้ก่อน ไม่รีบครับ เป็น เอช พี Boost ครับ สไปเราจะได้ตัวใหญ่ๆ อัพ skill ค่อนข้างมั่วซั่วเลยครับตอนนี้ มาเจอสไปพีที่มีระเบิดติดอยู่บนหัวครับ ระเบิดที่เขาส่งมาคือ เอช พี ครับ ซึ่งเป็นสายเดียวกับที่เราเล่นอยู่แล้วครับ ก็ถ้าเจอก็ซื้อครับ ถ้าไม่เจอก็ไม่ไม่เป็นไรครับ ปล่อยระเบิดไป เป็นสไปน้ำแข็งครับ สไปโล่ครับ แล้วก็เป็น เอช พี Rate อ่า อันนี้ไม่ไม่ได้สนใจครับ เป็น เอช พี สไปแล้วกันครับ อย่างน้อยได้บานสไปด้วยครับ เอ้ย เออ ถูกแล้ว <laughs> สไปขึ้นหนึ่งดาวครับ ก็หวังว่าจะเจอคอกาดไวๆ เต่าเป็นสายหลบครับ ไม่มีอะไรครับ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ไม่มี skill damage ครับ ปัญหาหลักๆเลย มาเจอฉลามครับ เลือดน้อยกว่าเรา สี่ร้อย แล้วก็มี Natural Healing ขั้นหนึ่งครับ แค่นั้นเลย ก็น่าจะฮิวไม่ทัน damage ของเราครับ เลือกเป็น เอช พี Steel แล้วก็ Legend Control ครับ อ่า สไปน้ำแข็งก็ไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าผมไม่น่าไม่ได้ขึ้น เป็นสาย ฟอนโนวา ก็ขึ้นโล่ไว้ครับ แล้ว เดดบูลครับ แล้วก็ต้านหลบ อื้อหือ ดีทุกอันเลยครับ หยิบเพลินไปหน่อยครับ ไม่เหลือดอกเบี้ยเลยครับ เจอไซเลนการ์ดเป็นสาย Attack เหรอ นี่ไงเดดบูลผมโดนไปเลย หกสิบ แรงเวอร์ ลูกแรกก็เบางี้ครับ ลูกที่สองนี่แหละทีเด็ดของผม ไปเลยลูกโป่ง แมะร้อยสิบ นี่ร้อยสามสิบครับ รอบนี้ โอ้โห ขึ้น เอช พี กันค่อนข้างเยอะครับ แล้วตอนนี้เต่าขึ้นไปเล่นสาย สายอะไรไม่ทันดู โอ้ไอเทมไม่เหมาะกับซาตานเลยครับ อ่า แล้วเต่าหยิบเป็นแหวนฟ้า งั้นผมซิ่งใส่เลยครับ เพราะว่าเหลืออีกสามราวที่เราจะมีโอกาสเจอกันครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับ ผมเลือกเป็นเพิ่มค่าหลบไปก่อนครับ เดดบูลขั้นสองแล้วครับ เอช พี Heal ครับ น้ำแข็งไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัด Heal ครับ เอช พี Frenzy ครับ เพิ่ม Max เอช พี แล้วก็ตัดหลบครับ แล้วก็เจน เจนโลมาครับ เจนโลเรื่อยๆครับ โอ้ ตัด Heal กับ เอช พี Heal ครับ เอาเป็นตัด Heal ก่อน แล้วก็เพิ่ม Max เอช พี ครับ ต้านน้ำแข็งเริ่มหยิบได้แล้วครับ โอ้ ตัด Heal ครับ เป็นสไปโร่ครับ เบดเลดครับ โอ้ย แต่เสียดาย เลดหลบ อุ้ย แล้วสไป สไปโร่ขั้นห้าครับ โอเคครับ ยังไม่เจอซาตานด้วยกันครับ โลผมหนาจัดเลยครับตอนนี้ ตอนนี้ damage ที่หวังพอจะพึ่งได้ก็มี Medical Explosion ครับ เดี๋ยวถ้าเราล้มซาตานได้เราก็จะไปเก็บดอกเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ถาโถมไปก่อนครับ Healing Dot ขั้นสี่แล้วครับ เดี๋ยวเป็น Fully Dot ครับ โอ้แต่ว่าสไปก็อยากได้นะ จะได้การันตีเพื่อได้สไปคอกาดครับ โอ้แล้วก็ยังไม่เจอนะครับ ต้องเจอกันที่ราวเจ็ดเลยเหรอเนี่ย วูฟไรเดอร์ก็เหมือนตั้งใจมาเคาน์เตอร์พวกสายหลบนะครับ ก็เขาก็จะตีตีตีแล้วก็ ulti จับไว้อะไรเงี้ย นี่แต่เรามีสไปเดดบอลครับ จับไปก็เท่านั้นครับ เอ้า โอ้โห เตรียมตัวตั้งนานซาตานโดน Hidden Blade เก็บไปแล้วครับ ผมดองเงินเลยอย่างงี้ผมไม่รีบแล้ว โดนเก็บได้ยังไงครับ ไม่ทันดูเลยครับ ปกคลิปบอกซาตานปะทะซาตาน แต่ แต่ซาตานไม่ได้ปะทะกันเลยครับ โดน Hidden Blade ที่ ที่ควรจะแพ้แต่เขาดันชนะรัวๆครับ อ่าแล้วผมมาเจอครับ มาดูว่าทำไมเขาถึงแพ้ครับ ก็ก็หลบหลบเฉยๆ น่าจะเพราะเขาอีกฝ่ายไม่มี damage มั้ง Royal Knight อ่ะ น่าจะไม่มี damage ครับ แล้วก็อาจจะแพ้ด้วย max เอช พี ที่ต่างกัน เราก็มีโอกาสเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันครับ ฮิวฮิวกันฮิวกันฉ่ำเลยครับ max เอช พี เปอร์เซ็นต์เอ่อ current เอช พี เปอร์เซ็นต์ใครเหลือเยอะกว่าคนนั้นชนะครับ ตอนตอนสุดท้ายถ้าเกิดว่าจบกันไม่ลง แต่ผมยังพอจบลงได้อยู่ครับ ด้วย ulti กับเบสบูลของเรา refresh แล้วเจอดอทแชร์ครับ แล้วก็ขึ้นเพื่อเอาคอกาดแล้วก็ดอทแชร์ก็หยิบไว้หนึ่งด้วยครับ เอา max เอช พี ตอนนี้มีคอกาดก็เริ่มอุ่นใจแล้วครับ ก็น่าจะพอสู้ไหวนะ น่าจะเริ่มดองเงินได้แล้วครับ แบบว่าเก็บดอกได้ละ ส่วนสไปพีทไม่ค่อยน่ากลัวนะในตาที่ไม่มีคีแบบนี้ครับ passive เบาโหวงเลยครับ ยิงถี่จริงแต่ว่าเบามากครับ พอไม่มีคีแล้ว ยิงไปหกสิบเอ็ดนัด ตกนัดเฉลี่ยนัดละสิบห้าได้ครับสิบประมาณสิบ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you
max เอช พี เราก็ไม่แย่นะ สองพันสอง
I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
โอ้แล้วเขาได้ Shield Smash แล้วครับ น่าจะเล่นเป็นสายโลเลต ตาม ตาม tag skill ของเขา ulti กับเดดบูลแรงๆครับ ยิ่งตอนนี้เรามีคอกาดแล้ว ulti เราจะแรงขึ้นครับ ชิ้นที่สามครับ ไม้กวาดก็พอได้นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ combo กับ item ซาตานขนาดนั้นครับ ไม่ combo เท่าไหร่ครับ อืม หมวก เวลก็ห่างกันไม่มากนะครับ ก็หยิบหยิบมาก่อน เพราะว่าไม่อยากรีเยอะแล้วครับ ยังดีว่ามี Hidden Blade ที่เวลยังน้อยครับ เอาขอกาดมาแล้วครับ เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยก่อน อันนี้ขอกาดขั้นสองแล้วครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't
มาเจอกับฉลามครับ เลือดเขาจะหมดแล้วครับ ไม่น่าจะอยู่ถึงฟอสโนวาหรือเปล่าครับ กำลังซิ่งหาฟอสโนวาอยู่ครับ สามสิบทับสี่สิบแล้วครับ ดวงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห น้ำแข็งค่อนข้างเยอะครับ อันติผมลอยไปอย่างเชื่องช้า โอ้แต่ว่าเดดบูลก็ลอยไปค่อนข้างเร็วอยู่นะ เอ้ย โดนไปหก damage ครับ ได้ส่วนต่างมาหนึ่งเวลครับ สามสิบ refresh กันต่อครับ โอ้ สาย เอช พี ครับ เอาเป็น เอช พี Boost แล้วก็โล่ฮิลติดไว้หนึ่ง ต้านเวทครับ โอ้ ตอนนี้ Hidden Blade นี่คือ skill ค่อนข้างตึงนะครับ ในตาที่สายหลบแบบว่าเฉิดฉายสุดๆ ตอนนี้สองคนบนนี่แหละครับ บอส map ครับ ไม่ใช่ผมหรอก Hidden Blade กับ Wolf Rider นี่แหละครับ บอส map วนมาเจอ Hidden Blade อีกรอบหนึ่งครับ โอ้ย เอช พี Heal เต็มแล้วครับ เอ้ย เอช พี Agility ครับเต็มครับ ตอนนี้เลือดค่อนข้างเยอะครับ เป็นสายหลบถึกแน่นอนครับ ดูทรงแล้วครับ จะขึ้นแบบว่าหลบ เอช พี Heal แล้วก็อาจจะมีเลดด้วยครับ แบบว่าเน้นถึกเต็มที่ มีโล่อะไรเงี้ย สายถึก ซึ่งผลตอนสุดท้ายก็คือเลือดเขาจะไม่ลดครับ Max เอช พี เขาจะเต็มอะไรเงี้ย Current เอช พี เขาจะเต็ม นั่นแหละ จะทำให้เราแพ้ครับ เพราะว่าเราจะลดตอน spike เกิดอะไรเงี้ย ถ้าจังหวะมันเป๊ะ ทางเดียวก็คือเราต้องเก็บเขาให้ทันครับ อ่า เนี่ยเกือบแพ้แล้วเนี่ย ดีนะว่าเลือดเขาลดไปนิดนึงครับ เหลือ เราเหลือเยอะกว่าเขานิดนึง เกือบไปแล้วครับ เกือบไปแล้ว refresh ไปเลยครับ ได้หลบเวทครับ แล้วก็ Shield Smash ครับ โอ้โห Regen Control ก็ดี Medical Explosion ก็ดีครับ Dodge Boost ครับ refresh กันต่อ โอ้ Healing Dodge ขั้นห้าแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวไป Magic Dodge กันต่อครับ เราเป็นอ้วนพริ้ว อ้วนพริ้ว ตอนนี้เลเวลคือแบบใกล้เคียงกันมากครับ เจ็ดแปดเก้า ครับ หมวกเราได้เงินน้อยจัดเลยครับ ถ้าเราอัพฮิลกับโล่ขึ้นได้อีกสองเวลก็ได้เงินเยอะอยู่นะ เหมือนว่าทริปวอริเออร์ก็แอบขึ้นหลบเหมือนกันนะครับ ถ้าหลบก็มีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าขึ้นเยอะไปหน่อยมั้ง เลยแพ้รัวๆครับ โอ้ damage เขาค่อนข้างหลากหลายครับ น่าจะเสียเปรียบสายหลบแบบหลบจริงๆ โอ้แต่ผมมีแววแพ้เหมือนกันนะ โอ้แต่เขาฮิวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนแรกเหมือนว่าเลือดเขาจะไม่ค่อยลด ตอนแรกๆก็นึกว่าผมจะแพ้ซะแล้วครับ หลบเวทครับ แล้วก็ อุ้ย เดบูลอขั้นสามครับ เอช พี Frenzy ครับ น่าสนใจนะ เอช พี Heal ครับ แล้วก็เป็น Medical Explosion แล้วก็เพิ่มค่าสถานะหลบสักหน่อย แล้วก็หยิบโล่ครับ เพื่อขึ้นบ้านมา เจอกับวูฟไรเดอร์ครับ เวลห่างกันสามเวลครับ จะได้เงินเก้าสิบ เดดโบลเราขั้นสามครับ ตอนนี้แรงจัด แรงจัดเลยครับ แต่ว่าเขาก็ฮิวแรงจัดๆเหมือนกันครับ มีแววว่าถ้าเกิดเรา damage ไม่แรงมากพอ แล้วเขาฮิวจนเลือดกลับมาเต็มได้เราอาจจะแพ้ครับ เนี่ยเนี่ยดูไล่ใกล้แล้วครับ แต่ว่าพอเริ่มท้ายๆแล้วเราเริ่มฮิวแรงครับ ไอ้ชนะไปครับ เดดโบเราแบกจัดเลยครับตานี้ โอ้เนี่ยครับเขาชนะกันด้วย Current เอช พี เปอร์เซ็นต์ครับ ฉะนั้น แต่ถ้าเอาชิลสแมัชมา ก็ยังไงเขาก็หลบได้อยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวเก็บดอกเบี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวรอบหน้าครับ อาจจะเอาชิลสแมัชเพิ่มมา หลบได้ก็หลบไปครับ หลบไม่ได้ก็เจ็บหน่อยครับ ประมาณนั้นครับข้อคิดแนวคิดตอนนี้ครับ refresh ไปครับ อืม เป็น dodge boost ครับ เอาเป็นต้านฮิวครับ ต้านฮิว ต้านโล่ครับ ประมาณนี้ครับที่ต้องมี เขาจะได้บางๆหน่อยครับ ไปครับ ปาโล่ดวลกันไปครับ skill เขาค่อนข้างหลากหลายนะครับ งี้เราโดนเราลบฉ่ำเลยครับ เดดบูลเราค่อนข้างแบกเลยครับ damage ลูกละหกร้อยหกร้อยเลยครับ Hidden Blade นี่ตึงจัดเลยครับเกมนี้ แทบไม่แพ้ใครเลยครับ แพ้แค่เรา ตาน้ำแข็งครับต้องมีครับ ตันโลยังไม่ยังไม่หยิบครับ น่าจะลืมนะ ว่าต้องมีตันโล่ครับ แล้วก็เป็น เอช พี Steel ครับ อ่า เอช พี Frenzy ครับ แล้วพอ เอช พี เยอะแล้วก็เป็น เอ้า ไม่ เอช พี Robustness เฉยเลยครับ เอาเป็นตันโล่ครับขั้นสองแล้ว โอ้ ตันฮิวขั้นห้าแล้วครับ Magic Defense ควรต้องมีครับ เดี๋ยวโดน rebound สวนมาแล้วเจ็บครับ Spike Piece ไม่มีอะไรครับ แค่ spike เขาแตกได้ก็น่าจะจบแล้วครับ damage เขามารัวๆ เพราะเขาฮิวรัวครับ แต่ว่าเบามาก อ๋อเขานั่นเป็นสาย Attack ครับ ตีเร็วๆ ตีรัวๆ แล้วก็ใช้ Attack Healing ครับ แต่ว่า damage เขาค่อนข้างเบาครับ มาดูคู่นี้นะครับ โอ้โห ตึงจริงครับ Hidden Blade ตานี้ มีน้ำขึ้นน้ำแข็งมาแล้วด้วยครับ ถ้าเขามี Frost Nova ได้ผมอาจจะแพ้ครับ ฉะนั้น Magic Defense ได้ใช้คุ้มแน่นอนครับ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place.
ตอนนี้แต่ละบ้านของเราใกล้ใกล้ขึ้นสามดาวแล้วครับ โอ้โห คอกาดยังมีแค่ขั้นสองอยู่เลยครับ skill key ที่สำคัญที่สุดของอ้วนชมพูครับ ยังไม่เต็มครับ โอ้แล้ว spike ลูกเบลเลอร์บล่าครับ dodge boost ขั้นห้าเลยครับ skill แน่นจัดเลยครับคนนี้ เลือดไม่ลดเลยครับ ถ้า spike เขาลูกใหญ่แบบมากๆกว่านี้ครับ ผมอาจจะแพ้นะ เพราะว่าเลือดเขาไม่ลดครับ ถ้าผมกด spike เขาไม่ลง ส่วนเราเลือดลดเพราะว่าลูกน้องเรากินเลือดไปครับ จังหวะที่กำลังกินแล้วหมดเวลาพอดีอ่ะนั่นแหละเราจะแพ้ครับ ถ้า spike ถ้าเราเอา spike เขาไม่ลงอะนะ แต่ว่าถ้า spike เขาแตกเมื่อไหร่เราถึงจะสู้ไหวครับ อ่าเรียบร้อยครับ แตกแล้วครับ เรียบร้อยเกือบไปเหมือนกันนะ สูสีเลยครับ วูฟไรเดอร์ไปแล้วครับ ความหวังของเรา พี Robustness ครับ แล้วก็ P Battle Shield ครับ เอามาขึ้นบ้านเป็นสามดาว สไปมาเบิลครับ เอาเป็นสไปเลดเพื่อได้บานเลดขึ้นหนึ่งดาวมาครับ แล้วเดี๋ยวเป็น Magic Dot ขั้นสามตอนนี้ skill ทองไม่มีเลยครับ เจอไซเลนการ์ดสาย full damage ครับ ทุก damage ที่เขาต้องการครับ เขาเอามาหมดเลยครับ หวานเลยครับ เราหลบช่ำๆเลยครับ คอกาดเราไม่ได้ใช้สักทีครับ เลือดเลือดลดไม่ถึงครึ่งสักที แข็งมากครับ ทั้งฮิวทั้งโล่เลยครับ เรามี ไปครับ Magic Dodge ครับ โอ้ย ต้าน ulti ไอ้ต้านน้ำแข็งเมื่อกี้ครับ น่าเสียดายครับ ต้องการหลบอีกสองครับ เอาเป็นต้านหลบครับ แล้วก็หลบอีกหนึ่ง อุ้ย แต่คอกาดมาครับ ต้องหยุด หยุดรอครับ แต่ไม่ได้แล้วครับ เรา เราแพ้ไม่ได้แล้วครับ Medical Explosion ก็เพิ่งขั้นหนึ่งเองครับ เขามี rebound แล้วด้วยครับ ลูกเบลเลอร์บาร่าเลยครับ แต่ว่าข้อดีก็คือ เขาจะทำ damage ใส่เราค่อนข้างหนักครับ ทำให้เราได้ใช้ Call Guard แล้วพอเรามีหลายๆลูกแล้วครับ ทีเนี้ยเราจะโยน Death Ball ใส่เขารัวๆครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า มาแล้วครับลูกนี้ อู้ ไม่เข้าครับ หลบได้ครับ มาแล้วครับ เร่งเวลาแล้วครับ น่ากลัวจริงๆครับตอนนี้ โอ้ย เก็บทันครับ เดดบูลเอ่อ คอกาดยังไม่ได้ใช้เลยครับ ตอนนี้ damage หลักอยู่ที่ เดดบูลกับ Shield Smash ครับ โอ้โห Medical ขั้นสองกับ Regen Control ครับ อื้อหือ ตัดสินใจยากครับ เอาคีย์หลักไปก่อนครับ อ่า rebound มาแล้วครับ ก็มีความหวังว่าเราจะโยน damage หนักๆใส่เขา เขา rebound กลับมาแล้วเราก็ rebound กลับไปอะไรเงี้ยครับ เอ้า แต่ไม่ได้ซื้อ rebound ครับ เลือกเป็นหยิบต้านหลบแทนครับ เรา เอช พี ทองมาแบบนี้ก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่น่าได้ใช้ครับ เอช พี ทอง น่าจะแพ้กัน ถ้าผมจะแพ้เขาก็คือแพ้ที่จำนวน Max เอช พี ที่เหลือครับ จำนวน จำนวน เอช พี ที่เหลืออยู่ ไม่น่าจะโดน damage จนจนตุยครับอ๋อ แต่ถ้าเขามีฟอนโนวาครับ ฉะนั้นจะได้ใช้ เอช พี ทองอยู่ครับ แต่หลบเขาแน่นจัดเลยครับ หกสิบห้า ครับ ใช้ ulti ทีไป เจ็ดสิบห้า ครับ ไม่ต้องมี rage เลยครับ มาแล้วครับ เริ่มดวล damage กันแล้วครับโอ้ยเกือบเหมือนกันนะครับ เกือบแพ้อยู่ครับ โดน rebound สวนกลับมาเจ็บๆครับ ห้าพันสาม เอช พี ทองครับ ต้านหลบขั้นห้าแล้วครับอุ้ย Final Defense ก็มาครับ แล้วเดี๋ยวไปเติม dodge กันอีกครับ แต่ว่าจบแล้วครับ ตอนนี้เลือดเหลือกันคนละหนึ่งฮิตเท่านั้นครับ คนแพ้ก็ก็จะจบทันทีครับ รอบสุดท้ายแล้วเขายังไม่มีฟอสโนวาครับ ก็สบายใจไปเปาะหนึ่งครับ แต่ถ้าเขามีฟอสโนวามาผมก็ rebound ได้นะไอ้ มีเอ้ย ผมมีหรือยังไม่มีนี่นะ ผมไม่มี rebound โอ้โห ถ้าฟอสโนวามาผมน่าจะแพ้ครับ โอ้แล้วเขาแบบ full damage จัดเลยครับ ไม่สนใจว่าผมจะหลบได้หรือเปล่าครับ แต่ผมไม่ค่อยมีค่าหลบเท่าไหร่นะ ดวล damage กันแล้วครับอุ้ยปาเดดบูเล่าลูกยักษ์มาแต่ว่าผมหลบได้ครับ เลยรอดไป แต่ถึงถ้าถ้าเข้ามาก็มี Final Defense กับเกิดใหม่อยู่นะ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ดูว่าชมพูหรอกครับ ก็ดูสไตล์การเล่นของ Hidden Blade ครับ ก็เป็นสายถึกๆนะ เอาลงยากๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ ชนะด้วย เอช พี ที่เหลืออยู่ครับ สไตล์สายหลบถึก น่าสนใจครับ น่าสนใจ